อยากนอนให้หน้าแต่ว่าบอกกันเนาะ นอนอยู่บ้านคนดีๆว่ามากเรื่องอยากไปนอนอยู่ป่าหญ้า <laughs> หอยขังเอ้ยขี่รถเอาขี่ว่าคือบ้านคือเมืองเขาขับรถไปท่องถนน แต่เขาไปขับรถไปในป่าหญ้าเรื่องบ่คือไหนเรื่อง
ครับปู่
มันเป็นหยังมันร้องเพื่อนแห้งโพดพออยากไรพอเรื่องใหญ่มันลงขางทาง
<chuckles>
นักร้องมันก็ร้องไปเรื่อยพอนอนรับง่ายว่าค่ะ ช้างว่าหอยช้างยังไม่ถึงที่ตายนะลูกนะ รอไปก่อนลูก เพราะขณะนี้ เครื่องบิน ร่ำถือผ้าเขาไปเด้อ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 เขาว่าเอาหอยช้างเขาตรวจสอบแล้วเรื่อง
ครับ
เขาว่าดังเมื่อเกิน
ดังแมบเกิน
ไม่ผ่านต้องไปเสริมดังก่อนถ้าไม่เสริมดังก็ไม่ให้ขึ้นไว้กันเรื่อง
ครับปู่
บาดนี้หอยช้างก็ได้ตกที่นั่งรู้ทางใจเรื่อง รถไปนอนอยู่ข้างทางคนเดิม
ครับ
บาดนี้รถหอยช้างมันจะรอดบ่ขั้นบ่รอดมันตายแล้ว คือว่า ปู่ช่วยไว้เนาะ บ่ตายหรอก ขั้นบ่ตาย ก็คือรอดขั้นบ่รอดก็คือตายมือขนาด แต่ว่าก็อยากหูจักว่าบ่ตายนะรถมันสิได้ขั้นใหม่ว่าบ่ได้ ใช่รถขั้นเก่าต่อไปหอยช้างเอ้ยวาสนาหอยช้างดังแมบก็ต้องใช้รถคันเก่า ที่มีฤทธา ที่07บ่เรื่อง
ครับปู่
ใช้คันเก่าตามเดิมนะลูกนะ คงจะไม่มีวาสนารถคันใหม่เนาะ คงจะได้ใช้รถคันเก่าแหละหอยช้างกลับมาหาพ่อคือเก่าก็ได้ใช้คันเก่าคือเก่าเรื่อง มันไม่ได้เสียหายไม่ได้สูญหายไปใช้เรือ ไปใช้ลงให้หน้าแค่นั้นเรียกกิ๊บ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 นะ ถามว่าหอยช้างดังแมบดังมือคอเข็นเวนหายหรือไม่ไม่มีคอเข็นเวนหายว่ามือรับเฮ็ดเรื่องคือไว้เรื่อง
ครับปู่
ขั้นบ่ใหญ่รถหอยช้างลงข้อคนก็ถือว่าพิจารณาน่ะนะว่าลูกเก่าน่ะเรื่อง
ครับปู่
ก็เฮ็ดเรื่องไปแค่นั้นเนาะ
ครับ
เฮ็ดให้ความภาวะ คือดอกเรื่องเนาะ
ครับ
ก็คือกับแค่นี้ฉันอื้อโพว่าฉันไม่ตายนะเขาก็ว่า เขาบ่รับคนดังเหมือน
ค่ะ
นั่งเช้านั่นนะอรุณโรจน์นั่นนะน่าขึ้นนั่นนะข้าระวะขอเบิกค่าของรถหันของรถที่หายรู้ค่าเฉียวรถขั้นไว้มันบ่ได้ โบสังเกตเจ้าของเนี่ย วาสนาดังก็ได้แค่นั้นเข้าใจโอเค หอยสังดังแมบขอคารวะหรือนางอรุณโรจน์นาชิง ถามว่าอีพ่อ ไม่มีเงินซ่อมรถจะทำยังไงวันนี้จะต้องจ่ายนะวาสันเยี่ยม
ครับปู่
เอาก็คือไป ค่าของรถพอออกให้ไป คือว่าเป็นลูกเป็นหลานพอเนาะ ออกค่ารถซ่อมรถให้หอยสังดังเหมือนครับ
10 กว่าบาท
17 บาท17เยี่ยม17
17
17 บาทไปเขาเอาช่วงแรงคุณตัว เดี๋ยวนี้เขาว่าท่านของว่าเมืองบอกว่าแกไปเรื่อยเรื่อง
ครับปู่
แต่ชิปเก็ตกับช่วงแรงเด้อ บอกเขามาเบิกได้เดี๋ยวโทรมาหาปู่ตาเลยแล้วปู่ตาจ่ายเอง17 17แล้วก็17คือว่าเพราะว่าเนี่ย เพราะว่ากระจกขนาดนั้นหรอให้17ไปเลยเนาะเอาหอยช้างแค่นั้นละ อันนี้ ร่วมสร้างบุญกับองค์ปู่ นางนกหรือตาจ้าชี้หาเหตุหรือว่าชี้หานุ่ม แล้วกับพร้อมกับ เคบักเอเคแล้วรวยพร้อมกับอีนางปัทมาวารตี้สะสมสร้างบุญกับอีพ่ออ้าวให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อจะเริ่มทำมากค่ะขึ้นอย่าไปนอนข้างทางคือหอยขังนะลูกนะ
ค่ะพ่อ
ตั้งใจขับรถได้รับกลางทางมันอันตราย ขั้นพอบ่เอาไว้มันก็เรียบร้อยแล้วบอกหอยครั้งไม่ตกหน่อยๆก็ยังเปลี่ยนเรื่อง
ครับปู่
คนมันถือตายนะมันบอก
ครับ
อันนี้ผุดไปนอนอยู่ป่าหญ้าอ่ะพอตายก็อันนี้ก็ค่อยระวังเด้อทุกมือก็ได้ครับลูกครับร่างเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าถนนกับของเหมาเหมือน
เอาลูกค่ะพ่อ
ของหลวงที่ถนนนั่นนะ อันนี้ของอีนางนาคน้อยขอคารวะและสะสมทางบุญไปเรื่อยๆอ้าวขอให้เจริญเจริญอายุวันนะสุขะพระคุณพระคุณรักษานะลูกนะว่ามือยังหรอกว่ามือยังมากำมากายหรอก หมดยัง อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องบักเสียอื่นนางจันพึงมาลือ ถวายปูต่างพร้อมติดพร้อมตักเนาะให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้แต่เอฟซีผ่านมาช่างบักเสียอื่นคือเก่าอย่างละคุณละเล็กละหน่อยเนาะหอยน้ำคาดอ้าวสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆนะลูกนะ คนเท่าเวียนว่ายใจเกิดอยากไปควบคุมคือดีกระทางบุญบารมีไปเรื่อยๆนะลูกนะตายแล้วเพราะมันบ่ได้เกิดได้เยี่ยม
ครับปู่
ตายแล้วก็ได้เกิดก็คือเกิดเป็นหยังมันอยู่ที่ผลถึงทานของเราเนาะ ห่างมือดีได้ แต่ทุกเค้นเว้นหายจะยากจนก็อยู่ที่การกระทำของเรานะลูกนะอาจจะเดินจะเดินลูกนะ อันนี้ ขอเอามันถืออยู่ว่าไรคือบอกแค่บอกมันคือว่าหน่อยแค่มันไปไว้กลางๆมันขาดเขียนขีดคือเนาะ นายเอกชัยพวงหูยานนางวิไลวันและกองก่อยสะสมทางวงกับองค์ปู่ตาและแม่ครู เอาทางไปเรื่อยๆสะสมทางวงไปเรื่อยๆเล็กๆน้อยๆก็ยังดีกว่าเราไม่ทำเนาะเนาะ
ครับปู่
เฮาเฮ็ดไปดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดได้การทำบุญไม่ใช่ว่ามันจะสูญหายไปไหนนะการทำบุญมันก็ยังเหลือเหมือนเดิม เฮาเฮ็ดบุญไปคือว่าใช้สมทางบุญไปเฮาตายไปเฮาไปได้ภพภูมิที่ดี จะบ่ได้ทุกข์ยากจน จะมือเงินมือคำ ได้สืบได้สั่งต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำนะลูกนะบักเคเอกวันนี้ไม่ขออะไรขอค่าน้ำมันไปขี่รถชิวๆเล่นคุณ มันบอกง่ายๆเลย ไม่ได้ไปลงข้างทางเหมือนหอยช้างแต่จะขี่ตามถนนนี่แหละ บักเคเอกจะขี่รถชิวคือมันไม่ต้องเติมน้ำมันเยอะกับบักเคเอก
ครับปู่
มันเติมแค่60 บาทก็พอนะบักเคเอกนะ
10 บาท
เติมน้ำมันแค่60ถึงไปตอนนั้นก็เติมตอนนั้นนะจะให้บอกไว้นะ
ได้ขี่ฮอด ได้ขี่ฮอดมื้อใดครับปู่
คือหอดน้ำมันหมด
ขี่ฮอดน้ำมันเบิด
น้ำมันบ่หมดกับบ่ได้ซื้อ โอ้ยเรื่องกระดาษเนาะ
<laughs> ครับ
คือถึงวันที่10เกิดหรือเปล่าหรือพ่อถึง คือหอด10เกิดผู้ร้า60ก็ได้เรื่อง
ขี่ฮอด17 17เลยบ่ปู่
หอดเรื่อง เพราะว่า60นี่ พ่อคิดว่ามันประหยัดจะหรือน้ำมัน
ครับปู่
60บอกแค่
ครับปู่
คือเติมมือไหนก็เติม
เริ่ม ครับผม
อยากเติมมือนี่ก็เติมอยากเติมคลิปเก็ตแค่เดียวก็เติมคือว่าพ่อไม่บอกเนาะ
ครับปู่ ครับ
สาธุสาธุปู่
เอาแค่นี้ละไม่มีอะไรมากมาย ไม่ทำอะไรให้ลูกหลานหนักใจ ถ้าคิดว่ามันเยอะก็ตัดทิ้ง
<laughs> ตัดถิ่นก็คือมันสิออกนั่นล่ะปู่
ตัดทิ้งไปเลย มั่นใจตัวเองเต็มร้อยก็ฟันเลย
ฟันเลยแม่นบ่ปู่
ฟันโตมันคือออกเลย หูจักว่าเรื่อง
ครับ
คือหลายๆขาถึงมันเรื่อยเลยเด้อมันเหมือนหลายเอาก็คือเอาโตมันคือออกเลยไป
ตัวมันสิออกเลย
ฟันทุ่งเลยไปยืมไป
ครับปู่
ถือว่าให้ของขวัญวันเด็กและวันผู้เฒ่าไป
ครับปู่
ฟันทุ่งเลยคลิปหกยืมคลิปหกยืมไป
สาธุสาธุปู่
อืมครับ สาธุสาธุ
มือแค่นี้จบข่าวเนาะ
สาธุจบข่าวบ่ปู่
จบข่าวเลย เพราะว่ามือนี้ให้ของขวัญมันเกิดเยอะๆนะ
ครับ
เนาะโอเคจบข่าวมือแค่นี้เราบอกเชื่อ
ครับปู่
มันมีอะไรบ้างไหม
<laughs>
คือพอคือหกว่ากันถ้าออกมาคือกับหก
อืม
อันไหนว่าให้ตัวเดียว ก็ตัวเดียวว่าอะไรอยู่ 16
ตัว ตัวเดียวครับปู่
นั่นแหละคือ16เนาะ
ครับปู่
ลูกร้านกับพี่ยุพิจารณาเอาเนาะ ดูที่บุญบารมีดูที่การสะสมทางบุญถึงเวลาเบิกบุญได้ คนนั้นมือน้ำใจเก่งว่ากล้าทำกล้าเสียสละพ่อกับพิจารณาคือบอกเริ่ม
ครับปู่
หวานและอร่อยเหมือนเดิม อ้าวให้รางวัลลูกร้านวันนี้เขียนลงไปเยอะ
ครับปู่
สำหรับวันนี้16
ครับ
16
วันนี้16แล้วก็17
ครับ
16 17ไปคือแกงเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดบ่มือเนาะ16 17ถ้าจะกินเผ็ดๆต้องเติม9 7แล้วก็9 0แค่นี้จบข่าว
9790
ไม่เคยเห็นมือ
ครับปู่
บ่เอาได้ลูกร้านมึง
ครับ
เนาะใกล้จะฮอดวันที่16เมื่อคู่ว่าคือภาพไปเฮ็ดตัวเงิน
ครับปู่
เงินบ่มีมาคู่พออยู่ บ่ให้ลูกสิขายมือแบบนี้ สิไปขายเฮ็ดบุญรถที่พอว่าทำบ่มีเงินเฮ็ดต้นเงินบ่มีเงินเฮ็ดต้นเงินยังไงใครวันที่16เอามือนี่ก็ ให้ลูกร้านได้รวมเฮ็ดรวมขังน้ำมาคู่ให้17 บาท17 บาทแล้วก็17เนาะลุงเนาะ
สาธุสาธุ
อ้าวให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆทุกคนเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุ สาธุ
คุณยายครับกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าครับให้สุกๆมันๆด้วยครับเด้อครับให้สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับมาบรรยากาศกะสีครึมๆเนาะครับครึมฟ้าครึมฝนครับมื้อนี้ ครับอากาศครึมฟ้าครึมฝน ครับ กะไปเดินทางไปไสเดินทางสุขภาพเด้อครับเด้อรักษาสุขภาพหรือว่าคอยไปคอยมาครับเพราะว่าถนนมันลื่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสำหรับแนวทางมื้อนี้เนาะครับแนวทางมื้อนี้ครับผู้ให้ครับไอ้ FC เนาะครับไอ้อยู่จังหวัดที่เพิ่นเคยมาครับที่มาทำโรงทาน ลูกชิ้นให้ปู่บอกว่าให้เพิ่นเติมลูกชิ้นแท้เลยครับราคา770 บาทนะครับเนาะครับ770 บาทสำหรับปู่ตาให้หอยสังเนาะครับให้ค่าหอยสังไปซ่อมรถก็คือ17นะครับครับผม17นะครับเด้อครับอาจจะเป็น107จังสี่ก็ได้ครับคำว่า17ครับผมปู่ตาให้หอยสังไปซ่อมรถ17แล้วก็ปู่ตาครับให้เสียเอกครับ60 17ครับ60 17นะครับเด้อสำหรับปู่ให้เสียเอกเนาะครับเนาะแล้วก็ปู่ตาฟันธงให้ยิ้มเม็ดเดียวเข่งๆไปเลย ครับปู่บอกว่าครับเอาตัวเดียวไปเลยยิ้มว่าซั่นพ่อฟันธงให้คาวันเด็กว่าซั่นพ่อแจกของขวัญว่าซั่นว่าของขวัญวันเด็กเอามื้อนี้นำก็ได้หรือว่าวันที่ 17ของหวยรัฐบาลไทยก็ได้เด้อครับเด้อปู่บอกว่าเอา1เอา1เอา10ทางหน้าได้ยิ้มเด้อซั่นว่า106ครับแล้วก็16ครับให้สุกๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนสำหรับแนวทางมื้อนี้ครับค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าอาหารกลางวันครับ ทางช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อมี7 70 17 97 90 60 17 106และก็16ครับผมสำหรับค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ ครับแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับมื้อเช้านี้ก็ปู่ ให้แตงโมนะครับแต่ว่าบ่ได้ทำคลิปครับ เพราะว่าแตงโมขึ้นไปนั่งเป็น หมู่ FC เนาะครับเนาะครับก็ปู่ให้16ครับก็ออกแขนๆแล้วครับผมเมื่อกี้นี่ครับนี่แหละครับ แต่
ค่ะเฮาก็พินิจพิจารณาเบิ่งปู่ก็ว่าช่วงบ่ายเนาะค่ะแต่ว่า
ครับ ออกเบิดมือครับ
ก็ออกเบิดมื้อเนาะค่ะ
ครับออกเบิดมือนะครับเด้อบ่ต้องตกใจว่ามันออกแล้วครับ ออกแล้วออกอีกครับครับผมให้สุกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับทางช่องเป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมครับสำหรับคลิปนี้แตงโมมันยังบ่
ค่ะบ่มีหยังเนาะค่ะขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับอากาศมันหนาวฟ้าครึ้มครับรักษาสุขภาพด้วยครับเด้ออากาศมันเปลี่ยนครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ